เพื่อให้แน่ใจว่า ทุกท่านพร้อมที่จะเดินทางไปในระดับจิตใต้สำนึกนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ย เช็คตัวเอง สร้างบริบทว่าคุณอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ คุณจะ ไม่ ขับรถ แล้วก็ ฟัง มีตติ้งในครั้งนี้ คุณจะอยู่ใน บ้านของคุณ ในที่ของคุณ ในที่ที่ปลอดภัย ถ้าใครที่ขับรถอยู่ ขอให้คุณ ทำยังไงดี ขอให้คุณ เขาเรียกว่า ใส่หูฟัง แล้วก็ไม่ขับรถนะคะ มันจะทำให้คุณผ่อนคลายมาก โอเค ถ้านั่งรถเยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณมาก ถ้านั่งรถเยี่ยมมาก ให้คุณใส่หูฟังนะคะ ให้ทุกท่านใส่หูฟัง อยู่ใน พื้นที่ที่สงบ เราจะเข้าไปคุยในระดับคลื่นสมองที่สงบ ในสภาวะสงบร่วมกัน ใน session พิเศษ เป็นนาทีทองที่เราจะได้ ปรับคลื่นสมองพร้อมๆกันนะคะ คุณอิทธิพัฒน์บอกจอดรถชั่วคราวก็ได้นะครับ ยอดเยี่ยมมากค่ะ จอดรถสัก 5-10 นาที ขอบคุณมาก มันจะเป็นการพักที่วิเศษมาก ขอให้ทุกท่านนะคะ นั่งในท่าที่สบาย ใช่ นั่งในท่าที่สบาย ใช่ค่ะ นั่งในท่าที่สบาย แล้วก็ ค่อยๆหลับตานะคะ ค่อยๆหลับตา เปิดสไลด์ เปิดภาพ ให้ทุกท่านค่อยๆหลับตา ให้ทุกท่านค่อยๆหลับตา แต่เปิดใจ เปิดอยู่ เมื่อคุณพร้อมนะคะ คุณจะนั่งอยู่ในท่าที่สบาย ใช่ คุณจะนั่งอย่างผ่อนคลายที่เก้าอี้ของคุณ ในสถานที่ที่คุณรู้สึกปลอดภัย ปล่อยให้ร่างกายของคุณได้ผ่อนคลายอย่างสบาย ใช่ ยอดเยี่ยมมากค่ะ คุณหลับตาเปิดใจ แล้วก็ค่อยๆผ่อนคลาย ใช่ เพราะนี่คือกุญแจสำคัญ ที่จะทำให้คุณ ได้เข้าไปสู่ คลื่น ของจิตใต้สำนึก คลื่น ที่เป็น vibration เดียวกัน ที่เป็นที่อยู่เดียวกัน ของจิตใต้สำนึกของคุณ ค่อยๆ ผ่อนคลาย ใช่ ตาที่ปิดสนิทตั้งแต่หัวตาถึงสางตา ทำให้คุณผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ จิตใต้สำนึกของคุณ ได้เข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลาย คุณแค่อนุญาต ให้จิตใต้สำนึกของคุณได้ทำงานอย่างผ่อนคลาย ให้จิตใต้สำนึกของคุณ รับรู้ ว่าคุณกำลังหายใจอย่างผ่อนคลาย สบาย หายใจออก ผ่อนคลาย ความตึงเครียดทั้งหลายของร่างกาย ค่อยๆจาง ค่อยๆเบา ค่อยๆหายออกไป มีเพียงลมหายใจ ที่ผ่อนคลาย หายใจเข้าผ่อนคลาย หายใจออก สบาย หายใจเข้า รับพลังงานที่งดงาม ที่อยู่รอบๆตัวคุณ ใช่ค่ะ รอบๆตัวคุณ มีพลังงานที่วิเศษ ไม่ว่าคุณจะรู้ หรือไม่รู้ก็ตาม สมอง กำลังค่อยๆปรับอยู่ในคลื่น ที่เป็นคลื่นที่ผ่อนคลาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้า ผ่อนคลาย ริมฝีปาก อาจจะมีรอยยิ้มถึงความผ่อนคลาย ที่มุมปากเล็กน้อย ใช่ ความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อของคุณ ได้ขยายออกไปอย่างสมบูรณ์แบบ คุณรู้สึกเบาสบาย ใช่ ความเครียด คุณได้หายไปหมดแล้ว ในขณะนี้ ความผ่อนคลายของคุณ สมบูรณ์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ความผ่อนคลาย แผ่กระจาย ไปทั่วร่างกายอย่างสมบูรณ์แบบ ใช่ ด้วยการทำงาน ของเซลล์ต่างๆที่ผ่อนคลาย ทำให้ร่างกายของคุณ ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ได้รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น และต่อไป อนุญาต ให้จิตใต้สำนึก ได้รับรู้ถึงแสงที่สวยงาม อยู่บริเวณเหนือศีรษะของคุณ ให้แสงแห่งการเยียวยาอันวิเศษนี้ ที่เป็นแสงแห่งจิตวิญญาณ ค่อยๆเชื่อมต่อ กับแสงบนศีรษะ ที่อยู่รอบตัวคุณ เป็นแสง ที่จะพาคุณดำดิ่งลึกลงไป ลึกลงไป เป็นแสง ที่พาคุณไปสู่ระดับ ที่ลึกซึ้ง ลึกซึ้งถึงความสงบ และการผ่อนคลาย สบาย สบาย คุณรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ใช่ เป็นช่วงที่ดี ของการนำเข้าสู่ คลื่นแห่งปัญญาญาณ คลื่น ที่จะนำคุณไปสู่ ถึงพลังที่ทรงพลัง ไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงอะไร นั่น ยิ่งทำให้คุณได้ยินเสียงของติ๋วชัดมากยิ่งขึ้น ใช่ เพราะคุณรู้ตัวมากยิ่งขึ้น ระบบสมอง ระบบประสาทของคุณผ่อนคลาย อวัยวะทุกส่วนของคุณได้รับการเยียวยา เพียงแค่คุณอนุญาต ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ คุณแค่ปล่อยมันไปด้วยความสบาย และคุณก็แค่รู้สึกตามมันไป และนั่น คือการเยียวยาได้เกิดขึ้นแล้ว กล้ามเนื้อของคุณ เส้นประสาทของคุณ กระดูกสันหลัง เซลล์ทุกเซลล์ น้ำมันข้น น้ำมันเหลว ไขข้อในร่างกายของคุณ ทุกอวัยวะทุกส่วน ได้รับการเยียวยาอย่างเต็มที่ ร่างกายของคุณ ได้ส่งมอบพลังแห่งการเยียวยาอันทรงคุณค่านี้ ให้กับจิตวิญญาณของคุณ กระบวนการนี้ เป็นการเชื่อมทางลัด ที่ไวสู่จิตใต้สำนึก เมื่อเข้าสู่จิตใต้สำนึก ก็คือเข้าสู่ทุกอย่าง ในจักรวาล ตัวคุณนั้น เป็นส่วนย่อของจักรวาลทั้งหมด ขอบคุณตัวเอง ที่พาตัวเองมาในพื้นที่แห่งนี้ พื้นที่ที่คุณ ได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง นานแค่ไหนแล้วคะ ที่เราไม่ได้อยู่กับตัวเอง และนี่ คือโอกาสที่คุณจะได้ถอยลึกลงไป ถอยลึกลงไป เมื่อติ๋วนับ10ถึง1คุณจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น ลึกลงไป มากยิ่งขึ้น 10ผ่อนคลาย สบาย 9ความผ่อนคลาย ได้ผ่อนคลาย มากยิ่งขึ้นไปอีก 8ดิ่งลึกลงไป พร้อมกับตัวเลข ที่จะนับถอยหลัง 7ลงลึกถึงความผ่อนคลายมากขึ้น 6เข้าสู่พลัง แห่งความสงบ ที่ดีงาม 5อนุญาต ให้จิตใต้สำนึกของคุณ ได้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง ใช่ 4ลึกลงไป ผ่อนคลายลึกลงไป 3 2 1การผ่อนคลายของคุณ ได้ผ่อนคลายถึงจิตใต้สำนึกอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว และนี่ คือส่วนแห่งความสงบ ส่วนแห่งความรัก ส่วนแห่งความงดงาม ที่พาคุณเข้าไปในสวนแห่งจิตวิญญาณ และความปลอดภัย ที่สมบูรณ์แบบ เต็มไปด้วยแสงที่วิเศษ และงดงาม ในขณะนี้ ความผ่อนคลายของคุณ ได้พาคุณเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก อย่างแท้จริง เซลล์ทุกเซลล์ของคุณได้รับการเยียวยา แสงที่อยู่รอบๆตัวคุณ มีพลัง ความรักที่อยู่ในตัวคุณ ค่อยๆเยียวยา ค่อยๆพาคุณกลับมาสู่ความเป็น ธาตุที่แท้จริงของคุณ ในขณะนี้ เซลล์ทุกเซลล์ได้รับการเยียวยา เซลล์ทุกเซลล์ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์แบบ ช่วงเวลานาทีทองสั้นๆที่คุณได้อยู่กับตัวเองแบบนี้ ทำให้จิตวิญญาณของคุณ ได้กลับมาสู่ความจริง อันเป็นนิรันดร์ อีกสักครู่ เราจะกลับมาในห้องนี้พร้อมๆกัน เมื่อถึงนับ1 ถึง 3นะคะ และเราจะไปต่อกันอีกค่ะ 1 ทุกความรักความสุขความสำเร็จได้ถูกโปรแกรมอยู่ในตัวคุณแล้ว 2 คุณได้กลับมาเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณตัวตนที่แท้จริงของคุณ 3 เดี๋ยวอยากให้คุณยกมือขึ้นมาวางที่หน้าอกนะคะ ยกมือขึ้นมาวางที่หน้าอกของคุณแล้วกดลงไป ใช่ค่ะกดลงไปเพื่อเป็นการแองเกอร์เพื่อเป็นการเก็บพลังงานนี้ไว้ ให้อยู่กับตัวคุณเพียงแค่ช่วงนาทีสั้นๆนาทีทองนี้ คุณได้ให้ของขวัญที่วิเศษกับตัวเอง หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ รับพลังงานนี้เข้าไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ กดมือของคุณลงไปที่หน้าอกค่ะ ใช่ คุณเท่านั้นที่สื่อสาร เดี๋ยวอยากให้คุณ ขอบคุณตัวเองในใจ ให้คุณขอบคุณตัวเองในใจนะคะ สำหรับวันที่ยอดเยี่ยมวันนี้ ที่คุณได้ตัดสินใจ พาตัวเองมาในพื้นที่แห่งนี้ ที่ทำให้คุณได้เติบโตและไปต่อ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เมื่อคุณพร้อมคุณจะค่อยๆลืมตาขึ้นมานะคะ เมื่อคุณพร้อมคุณจะค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก